ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 6 จากดวงอาทิตย์ถัดจากดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของระบบสุริยะ รองจากดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์เป็นดาวแก๊สยักษ์ที่มีรัศมีเฉลี่ยมากกว่าโลกประมาณ 9 เท่า แม้ว่าจะมีความหนาแน่นเป็น1 ใน 8 ของโลก แต่มวลของมันมีมากกว่าโลกถึง 95 เท่า ดาวเสาร์ตั้งชื่อตามเทพโรมันแห่งการเกษตร สัญลักษณ์ทางดาราศาสตร์ของดาวเสาร์แทนเคียวของเทพเจ้า เทพแซเทิร์นเทพแห่งการเพาะปลูกในตำนานของชาวโรมัน ส่วนในตำนานกรีกมีชื่อว่าโครนอส โดยดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ที่ระยะทาง 1,433 ล้านกิโลเมตร ดาวเสาร์มีวงแหวนขนาดใหญ่ ที่ประกอบขึ้นจากก้อนหินที่มีน้ำแข็งปะปน